น้องสองครับน้องสองครับ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ยัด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 
เออตัวเดียวสองตัวตัวท้ายเออมีชุบเอง
เฮ้ยสองตัวเยี่ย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  สวัสดีครับทุกคนห่างหายกันไปนานเลยครับกับคลิปปืนลูกซองนะวันนี้ผมเอากลับมาเล่นเลยครับเป็นปืนของภาคโควอนนะครับเป็น shotgun ที่มีชื่อว่าปืนกาวโรนะครับหรือว่าสเปซที่ทุกคนรู้จักนะครับเนื่องจากช่วงนี้นะครับเจอลูกซองบ่อยเหลือเกินนะจนต้องเอามาเล่นบ้างนะครับส่วนใหญ่จะเจอครับเป็น Street Sweeper แต่ว่าผมอยากเล่นปืนนี้นะครับเพราะว่ามันไม่เหมือนคนอื่นนิดนึงนะครับจริงๆปืนนี้ก็ยังเล่นน้อยกว่า Sweeper อยู่หน่อยนะแต่ว่าก็ยังมีคนเล่นบ้างนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาดูของแต่งก่อนนะครับบาเรลผมใส่เป็นตัวที่3นะครับอันนี้มันจะได้ระยะ damage แล้วก็ fire rate ปืนนะครับแต่ถ้าใครแบบชอบแบบยิงรัวแบบจัดๆเลยนะมาใส่ตัว Hammer Fork ตัวนี้นะครับอันนี้จะ fire rate เร็วกว่าตัวนี้นะครับแต่ว่ามันจะไม่ได้ระยะ damage เพิ่มมานะก็เลือกกันนะครับว่าจะชอบแบบไหนได้ระยะ damage มาด้วยหรือว่า fire rate ล้วนๆนะครับส่วน muzzle นะครับเป็น Agency Choke นะครับอันนี้มันจะเป็นเก็บเสียงด้วยบวกกับเพิ่มระยะ damage ของปืนนะครับหลักๆมันจะประมาณนี้นะครับตอนนี้กำลังฮิตเลยในหมู่ shotgun ครับใส่กันเยอะมากแล้วก็กระสุนใส่ไปเลยครับ12นัดถึงจะ reload ช้าแต่ว่าเอาให้มันพอยิงไปก่อนนะครับเลเซอร์ใส่เป็นตัว5วัตต์นะครับตัวนี้จะบวก hip fire ได้มากที่สุดและชิ้นสุดท้ายเป็นสต็อกนะครับสต็อกนี้มันจะช่วยให้เวลาเราหยุดวิ่งจะเอาปืนลงไปยิงเร็วขึ้นนะก็ประมาณนี้เลยนะครับของแต่ง shotgun ที่ใส่เก็บเสียงมาเล่นด้วยนะครับโอเคเดี๋ยวเราตามไปดูในเกมกันต่อเลยว่า shotgun กระบอกนี้นะครับจะวิ่งเข้าไปยิงในบ้านได้มันแค่ไหนนะครับ12นัดเน้นๆแตก3ได้แน่นอนนะครับแล้วก็เหมือนเดิมนะครับถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมตามมาดูผม live stream เหมือนเดิมนะครับใน Twitch TV ลิงก์ผมทิ้งไว้ด้านล่างเลยแล้วก็ stream เมื่อไหร่เดี๋ยวบอกในเพจกับ Discord อีกทีหนึ่งนะครับ อุ้ยวงดีวงดี ต้องหาฮอละโอเคมีฮอ ไหนใครมันห้าววะใครมันห้าววะ โอ้ยโหยมันรอดหลบฮอผม
เนี่ยมันเอาฮอไปเหรออ๋อ
ข้างบน
<laughs> โจนาธาน
ตาย
โจนาธานวิก โอ้มาคนเดียวด้วยว่ะเพื่อนมาอยู่ไหนวะมีลงอีกปะเฮ้ยคนเดียวเลยเหรอโจนาธาน
เยอะ
เฮ้ยโหยของแรเนี่ยของแรนะเนี่ย
มาให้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 หมีมาให้เพราะมา
ไม่ผม เอาเลยเอาเลย
ขโมยนะของหมีไปมาให้มาให้
ไม่ผมมีได้เล่นอยู่มีได้เล่นอยู่
เออ
อะไรกันครับเนี่ย
อ๋อ
ฮอขึ้นไม่ได้ด้วยเอียงให้เอียงให้เอียงให้ เอียงให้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 เลือดไม่ลด
อะไรครับเนี่ย
ยิง
ต้องมาช่วยกันยิงอ่ะต้องมาช่วยกันยิงอ่ะ
ยิง ยิงเสยลงเนี่ยอย่ายิงช้อนขึ้นมาดิ
เออโอ้โห
โอ้โหยิงช้อนขึ้นมาผมก็เอียงให้
ลำบากชิบหายเกมสักทีเนี่ย
ปวดหัวเลย
โอ้บอสซี่เราจนเหงาเนี่ย
อ่ะอยู่กับเซลล์แล้วกันเหลือใครซื้ออะไรซื้อไป
บอสซี่บอกว่าคุณรอบ้านคนละบ้านละอยู่บ้านคนละหลังละ
ไปผม
ปลาโหลดแล้วปลาโหลดแล้ว อยู่เข้าบ้านตัวนี้1 2ซ้าย ตัวหนึ่งกำลังเข้า น้องสองครับน้องสอง ครับ ข้างนอกยิงมาข้างนอกยิงมาตัวท้าย
แตกตัวท้ายครับ
ผมจอดบ้านสองชั้นนะ
นี่รังแกคนเรียกโหลดพวกเราอ่ะ
ไป
มันได้โหลดกันแล้วนะดูซอน
ข้างในอุโมงค์ตัวหนึ่ง
ติดตันติดตัน
น้องสองครับ
รอรับเด็กสายรอรับเด็กสาย
เฮ้ยฮอไหลเอ้า โอ้ โอ้ยเฮียโอ้โหหมดคำที่ว่าว
มาคำที่ว้าว
<laughs> นักกรึบเลย
เฮ้ย กำลังแบบโหกำลังเฟี้ยวฟ้าวเลยอะแบบเมื่อกี้มีคนยิงซากตัวที่สามผมจะ last shot อยู่แล้วเว้ย
<laughs>
เอ้ยฮอแม่งแบบทำผมน็อกแล้วซ้ำแบบเอื้อ
แตกอ่ะ
เสียวอ่ะ
Enemy spotted มันวิ่งลงไปข้างล่างอัศจรรย์นะ เฮ้ยสองตัวเยี่ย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  มีตัวท้ายตัวท้ายหน้าผม
ไม่ตรงนี้ มีตัวตรงนี้
Oh yeah, he did.
มีตัวนึงตรงเนี้ยเมื่อกี้ยิงไว้
อ้าวเฮียกูเดินผ่านไปได้ไงวะ
ขับรถออกไปแล้ว
โอ้โห โอ้โหไอ้เหี้ยมึงจับสลับรูทำไมหอยเอ้ยอยู่รูนี้ครับอยู่รูนี้
ก็แตกก็แตกก็แตกไม่ให้ซ้ำไม่ให้ซ้ำไปจับเลยไปจับเลยผมล็อกให้ Reloading
มีเฮ้ย
ไอ้เหี้ยกูตกใจ
ไอ้เหี้ยนี่กูรำคาญนะไอ้เหี้ยเดินซ้ายเดินขวาเหมือนลูกเหมือนไอ้ตัวเนี้ย
ไอ้ตัว ตุ่น
ตัวตุ่นที่ทุบอ่ะเอ๊ะโผล่ซ้ายโผล่ขวาแล้วคือสลิงอีกโอ้ยห่ำเอ้ยอยู่ข้างบนอยู่ข้างบน
<laughs>
ไอ้
จุกเก่งนะไอ้เหี้ยเนี่ย
ตัวตุน
ไม่มีรถเดิน
อย่างน้อยบังคับเอ้ย
เฮ้ยมันรออยู่เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
หลบ
เอาแตกเอาแตกแล้วเอาแตกดาวดาวดาว
อันนี้ ไปเราวิ่งข้ามไปพีดี
ผมแวะเปิดยูให้ผมแวะเปิดยูให้
โอ้โหเต็ม
ประตันชั้นสองหนึ่งโลก
ดาวหนึ่งตายหนึ่ง
ชั้นสองมีโทฟี่ชั้นสองมีโทฟี่ เฮ้ยรอแป๊บนึงว่าผมไม่มีศูนย์ช็อตกันว่ะ
กันเหรออันนี้ หมด
หน้าผมตัวหนึ่งครับ เชี่ยมึงวิ่งสุดอย่างวะไอสัตว์
<laughs> อุเซนโบลต์อีกแล้วเจออุเซนโบลต์
พวกสับยิกเลยเข้าขึ้นสลิงไปแล้วมั้งน่ะ
เจอเด็กวิ่งยาว
วิ่งอย่างเก่งเลย
อันนี้เป็นส่งยา
เรียบร้อยมันหายไปละน่าจะสลิงไปละ
วงหนึ่งด้วย เนี่ยมันโดดจริงด้วยไอ้หำโดดแล้ว
เอามัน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 
เอ๊ะมันอยู่ตรงนี้ว่ะ
ไม่มันอยู่ข้างล่างมันไม่
โอ้โหโดนดักโอ้ my god
ไอ้แกงรถอ่ะไปไหนละ
เหนื่อยตรงมาร์คผมอ่ะ
มาฟ้านะ
เออ
อุโมงค์อ่ะนะ
เออ
ตันไม่โดนผมไม่เก็บโหลดได้ไหมเนี่ย ทำไมโหลดมาซ้อนกัน
แม่งโหล ด4กล่องไอ้ซัด
มาเก็บศพโดนบ้านนะ
ที่ โอเคครับอย่าโดดบนบ้านได้ไหมครับ
หยิบ
ขับรถล่าฮะไปหน้ารถผม
ตัว เฮ้ย ทีม
CR ทีวีชุบทีวีชุบ
อ๋อรถอ๋อ
เออ 40 เมตร2ตัว
โอ้ RPG นะ RPG นะ
เฮ้ย มาดิมาดิเอาแล้วไง
टीम है, वही टीम है, ये वही टीम है, वही टीम है।
เออมึงเอาจริงเหรอไอ้
พูดอะไรของมันวะ
โอ
หมู่บ้านกำลังขึ้นเจลเดอะเบรกตัวผมไปเปิดอยู่แป๊บ
้
โอ้หลังดักได้
เฮ้ยหลังฟรีเลยนะหลังฟรีนะ ผมมียูอยู่แต่ยังไม่ได้เปิดนะ
อุ้ยฮอก
พี่วีมีอ่ะ
ปี้ยัง
มันคง
เฮ้ยทีวีเดี๋ยวผมรอตัดทีวีให้เก็บของไปเลยเก็บของไปเลย อ้าวนี่ไง
ร่อนนะวะ
แป๊บนึงนะมีคนขโมยรถคนหนึ่ง
ไอ้เหี้ยนี่ร่อนเหรอวะ
भाई तुम्हें देखे जरा
ไม่ร่อนไม่ร่อน
ให้ปัก
भोसड़ी के।
ไม่ร่อนวิ่งวิ่ง
จอห์นวิกด็อกไอ้เหี้ยกูเจอแต่ชื่อจอห์นวิกจอห์นวิกด็อก
มาจอห์นวิก เอ้ยเดี๋ยวจอห์นวิกจะมาล่านะเว้ยฮอกระวังนะเว้ย
<laughs> ผมไปยิงหมาจอห์นวิกว่ะ
ข้ามมาแล้วอ่ะ
เฮ้ยชื่อมันเหมือนจะเท่กับเขาไม่เท่
จอห์นวิกด็อก เฮ้ยสองเตี้ยนะ
โอ้ยเหี้ยโอ
มาครับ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 
้ เล่นเลยเล่นเลยเล่นเลย
มันอยู่ไหนมันอยู่ไหน กดให้อยู่
บนหลังคาบนหลังคา
ผมถึงตั้งไว้ตรงร้านค้านะ
ยิงเลย
เราพอตีปะ
ไม่
ผมว่าตึกนี้ต้องโดนคนดักเฮ้ยใครวะน่ะเดี๋ยวนี่ดีกว่านี่ดีกว่า แน่นเลยแน่นเลย มันวิ่งออกมาข้างนอก
ในบ้านในบ้านในบ้านนี่ฮอกในบ้านเต็มเลยเนี่ย
ใช่ใช่ผมมาไปแล้ว FBI open up เฮียผมไปเก็บบอล
เสร็จครับ
ระวังตึกนี้ยิงมานะครบตี้เลย
นี่ได้ใส่เลยนะ
โอ้ครบแล้วเหรอเฮ้ยนี่ได้นี่ได้ได้เอาคอรี่ปะ นาเกลือเนี่ย
ออรี่เต็มเลย
ไอทีมนาเกลือทีมนาเกลือ
โอ้โหโดนสไนเข้าหัวมันมาซ้ายแล้วมันมาซ้ายต้องเอาซ้ายก่อนตัวซ้ายใกล้มันจะซ้ำ ชั่นมา
มีครับท่านมาต้องหลบ
โอ้โหระเบิดด้วยเฮียเกิดทุกอย่างไอ้เฮียมัน
โอ้โห
เอาสองเอาสองเอาสอง
สวยจังว้าแล้วโดนสไน เฮ้ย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 ไอชื่อจีแท็กไอชื่อจีแท็กระวังระวังระวัง
สไนเหรอ
โอเคโอเคโอเค
ใช่ใช่ใช่
เพื่อนมาเหลือตัวหนึ่งเพื่อนมาเหลือตัวหนึ่งเพื่อนมาอยู่
ไอตัวนี้แหละแฮกระวังระวังระวัง
เฮ้ยเล่นช้านะไอ้ยอดอยู่บนหัวไว้
อันนี้อยู่นี่
มันอยู่ในนั้นแหละตัวสุดท้ายใช่ค่ะ
เออเฮีย
เตอร์ดักข้างบนให้
ชุบได้นะชุบได้นะเราออกกันไหมเราออกกันไหม เราออกกันปะมุมไม่ดีผมเอา HV ไปนะ10 ล้อมาด้วยข้างบนมีนะมาร์คส้มอ่ะเดี๋ยวขึ้นไปกวาดข้างบนกันปะ ปาร์ตี้เก็บไปได้ละเราต้องขึ้นสูงกว่านี้ อุ้ยเยี่ยมอยู่หน้าเลยนอนอยู่นอนอยู่ หลายรอบแล้วนะหลายรอบแล้วนะ
แดดจ้ามองไม่เห็นเลยเมื่อกี้
มืดจัดเลยอ่ะ
อยู่ในโกดังมาร์เก็ตอยู่
ผมส่องทหารเข้าข้างหลัง
โอ้มันดักแบบ ไอ้เหี้ยมันดักแบบเข้าหลังได้คือมันอยู่ตรงมุมนี้แต่ไปมาร์คอะ
दोनों के आर्मर क्रैक कर दिया।
เฮ้ยผมขอแตกแป๊บนึง
คือไอ้ตัวนี้คือจะล็อกผมอย่างเดียวคือแบบหน้าที่มันคือล็อกฝั่งนี้อย่างเดียวคือไม่หัน มีคนอยู่ในเนี้ยแต่มาร์คไม่รู้ไหนอะมาร์คไม่ชอบสู้ในมาร์คม่วงเลยมัน
เราไม่เข้ามีดีละเราไม่เข้ามีดีละเราไม่เข้ามีดีละเขาหลอกยาก เราเล่นรอบนอกแหละไหนวงเข้าไหม
วงให้เข้าไหมล่ะ
เฮ้ยเห็นแล้ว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 นู่นอยู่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 นู่น
วงอ่ะ มา
เฮ้ยไปเล่นโกดังนี้ป่ะไปเล่นโกดังมักส้มป่ะโกดังเทพ
snipe snipe
เขาอาจจะต้องตีบ้านมันว่ะ
เข้าเลยเหรอเอามักส้มก่อนป่ะไปเบรกมักส้มก่อนป่ะ
ไป
มักส้มแจมได้เยอะอยู่นะ
มายูป่ะ มายูให้ได้
กดเลยกดเลยกดเลย
อุ้ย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 ไปนะเอ้ย
เฮ้ยข้างหลังมีว่ะ อย่าพี่ชายเขาเบาๆนะ
ไอตัวแฮกนี่ไงตัวแฮกไอตัวแฮกไอตัวแฮกมานี่เลยหำ ไอเหี้ยนี่แหละไอ
ต้องยัดต้องยัด ไปรีบเซ็ต ตรงนี้มีอีกตีหนึ่งมักส้มผมไปรอตรงนี้ดีกว่า โกดังเทพ มีไหมเนี่ยกูปาระเบิดเช็คก่อนดิ วงนี้เราต้องเล่น position ละเราไม่สามารถขับรถ คิวได้แล้วว่ะงั้นเราจะโดนแจมทุกด้าน
ตรงไหนได้เปรียบเขาเอาตรงไหนได้เปรียบ
เนี่ยเดี๋ยว
มาร์กว่าบ้านนี้ได้นะ
มีครบตีเลย
บ้านนี้ก็ได้
ครบตีถ้าเราตีโดนบ่าสองตีเข้า เนี่ยลองมองแถวเนี้ยตัดได้ mark ส้มอ่ะมันมี
เลยมันมีตรงนี้แล้วก็มีตรงนี้
สองตี เฮ้ย mark ส้มยืนอยู่เนี่ยแจมได้นะแจมได้นะ
แล้วก็มีในป่า
mark ผมอ่ะ
ตัดออกเกมตัดออกเกม
โอ้โหไม่มี snipe อยากยิงใครมี snipe ปะ <laughs> เฮ้ยโดนก็แตกก็แตกก็แตก เอาแม่งล้านผม เหลืออีกตีหนึ่งมันต้องวิ่งเข้าวง นี่ ผมมาให้อยู่ยิงได้ตัวท้ายแล้วมั้ง เห็นตัวเดียวนะที่ล่องมาจากตรงนั้นอ่ะไม่ได้วะไปนี่ป่ะ
เราอยู่ไม่ได้ตรงนี้ไหมหรือจะตีมักส้ม
mark ส้มมีคน mark ส้มมีคน
ส้มมีโซน
มีโซน <laughs> ผมขยับรถเล่นกันดีกว่า
สุดบ้านแถวเนี้ย
มันมาตีแล้ว
มาตีเราเหรอ
พอมาตีแล้วใช่
ใช่ใช่โดนตีละ
อ๋ออ๋อ
แต่ตัวเองไปแต่ตัวเองไปเอามารถมา
เฮ้ยมันยิงแรงยังวะ
อยู่ตรงเนินมาอยู่ตรงเนิน No เราเสียเปรียบอะมุมเราเสียเปรียบ
มัน
ชุบได้นะถอยชุบได้
เฮ้ย หัวทุกนัดเฉยไอ้เหี้ย
ได้
เราเสียเปรียบถอยได้ไหมถอยได้ไหมถอยได้ไหมแต่มาก็
ได้ได้ได้
มาร์คไปข้างบนไอ้ตรงกำแพงนี้มีนะลองนะตรงกำแพงนี้มี
เฮ้ย ยิงตัวเศษตรงที่มันรอดมา mark ส้มตัวหนึ่งได้ป่ะที่มันรอดมาจากตี้ที่เราแจมอ่ะมีตัวหนึ่งนะ สองตี้ที่เรารู้นะตอนเนี้ยอีกตี้นึงแม่งเศษชัวร์ ผมนอนบนหลังคาได้อยู่อ่ะ
มีหลังกำแพงแล้วก็บ้านส้มแล้วก็ตรงด้านขวา
ผมว่าไอ้ตี้ที่เรายิงไม่จบตรงป่าแม่งยังอยู่นะเว้ยเนี่ยมันเศษหนึ่งเห็นว่าตี้อ่ะ เราเห็นแค่สองตอนเนี้ยไอ้บ้านที่ mark แตกเมื่อกี้กับที่ผมแตกในโกดังอ่ะสองตี้ เห็นตี้นึง เฮ้ยนี่วิ่งอะตี้โกดังอ่ะอยู่นี่ ผมลองวัดใจเก็บของนะ แต่อยู่ข้างบนก็เฟี้ยวว่ะเฮีย
ไปละกำแพงนี่ ไม่มีปืนยิงกันดิ
ฝากครบหน่อยฝากครบหน่อย
มีกล่องกระสุนให้นะ
ไม่เป็นไร เราเล่นเนี่ยแหละมันต้องตีกันถ้าเราเล่นเนี่ย
มันไม่ตีกันเลยเว้ยโคตรติ่มเลยเฮียแต่ละตัว
สวยนะเนี่ยทิ้งโกดังให้เราเล่นอ่ะอย่าวัดนะอย่าวัดนะตอนเนี้ย
ถ้าน้องนี่เสียเปรียบเลยนะกระจกด้านบนนะ
no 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 อย่าวัดอย่าวัดพอแล้วเราเล่นรอวงให้มันตีกัน
อ๋อพวกนั้นต้องโดนตีแล้วฮ่าฮ่าพวก camper ทั้งหลายมึงไม่มีบ้านอยู่แล้วจะอยู่ไง
ตีเศษหมดแล้ว433ป่ะวะอย่างเงี้ย ผมว่า433ว่ะชัวร์แล้วล่ะ
ไอ้ตี้ที่ยิงฮอกับครบสี่เลย
เฮ้ยโห
อ้าวสวัสด
ไหน
ยวงเรา
ี
โอ้ผมเดี๋ยว ผมแอร์ไตนะผมจะแอร์ไตให้
เรา ไป
ไปแล้ว
ฆ่ามัน ไอ้ แม่อยู่ในวง ไม่อย่าน็อกนะ
โหหลายเป้าเกินเลือกไม่ถูก
ถอยมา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 เลยถอยมาเลยถอยมาเลยถอยยาวเลยถอยยาวเลยถอยยาวถอยยาว
โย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 
โอ้ยฮ่าฮ่า จีจ
เดสกันตร433แผน
ี
attacker ผมรู้ละทำไมแบบเวลายิงแลมโบ้มันรู้สึกดีจังเลย นะเมื่อกี้เห็นปะผมยิงแลมโบ้แล้วแบบเฮ้ย ได้ว่ะยิงแลมโบ้มันมี buff ว่ะโหตอนนี้เราชุบกันยับเลยว่ะสกอร์ 14,000